สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Facebook Live Socialcam <laughs> วันนี้ก็เข้ามาทักทายเนาะ ก็เพิ่งฝนหยุดตกไปนะครับที่สกลนครเนาะ แล้วก็ที่อื่นเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าโทรคุยกันกับเพื่อนที่ต่างจังหวัดเขาก็บอกว่าแดดร้อนกัน แต่ที่นี่ฝนตกมา สองสาม วันละ <laughs> ก็เข้ามาทักทายนะครับ ให้หายคิดถึงเนาะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็เดี๋ยวอาร์มว่าอาร์มจะไป ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปไหนเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงก็จะอัด Socialcam นะครับ นะ เป็น เออ อยากจะมาพูดนะครับ เกี่ยวกับว่า เออ ทุกหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่อาร์มทำคลิปออกมาเนี่ย ก็คือการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แต่ก็คือคนที่ติดตาม follow อาร์มเนี่ย ก็ใน Socialcam ก็ไม่ได้ว่าเยอะมากมาย หรือว่าจะต้องดูเยอะ อาร์มไม่ได้ต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอาร์มภูมิใจก็คือ เออ ถ้าถ้าอาร์มมีคนตาม follow แค่ร้อยคน แล้วมีคนกดไลค์หรือคอมเมนต์ให้อาร์มประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ คนขึ้นเนี่ย นั่นถือว่าแฮปปี้มากแล้ว มันจะต่างกับตรงที่ว่าสมมุติว่าถึงเราจะมีคนไลค์เป็นพันหรือเป็นหมื่นเป็นแสน แต่มีคนไลค์ให้แค่ หนึ่งพัน ไลค์ สองพัน ไลค์ แต่มีคนติดตามคุณเป็นแสน คือมันก็ไม่ได้มีผลอะไร อันนี้เราไม่ได้พูดกระทบใครนะ แต่อันนี้คือในในความคิดส่วนตัวของอาร์มเองว่าอาร์มก็แฮปปี้ว่าเออมีคนติดตามของเราแค่น้อยนิดเอง เราไม่ได้ต้องการที่แบบว่าจะต้องอะไร แต่ว่ามีคนกดไลค์อาร์มก็เลยบอกไปว่าทุกหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจที่จะผลิตคลิปดีๆออกมาที่จะออกมาให้เอ่อเพื่อนๆนะครับ ได้ดูเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าติดตามหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าอาร์มก็ไม่ได้ขยันทำคลิปทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ แต่เราก็ทำออกมาให้เรื่อยๆ ให้ดูให้หายคิดถึงนะครับ ในการใช้ชีวิตของเด็กๆคนคนหนึ่งที่อยากจะเออมีตัวตนในโลกโซเชียลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ยังไม่แน่ใจเนาะ อันนี้ก็ฝากถึงลูกกลุ่มนะครับ ที่เป็นกลุ่มใน Gay Generation นะ <laughs> Gay Generation นะครับ สำหรับคนที่เป็นเพื่อนในลูกกลุ่มนะ สิ้นเดือนนี้นะครับ อาจจะ อาจจะนะ ได้ลงไปก็คืออาจจะ ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวกับอาร์มนะครับ ก็คงจะเป็นที่แอปผับอารีนารัชดา ซอยแปดนะครับ อันนี้ก็คือยังไงก็ inbox เข้ามาในไลน์ได้เนาะ ก็มาบอกกันว่าเออมีใครจะไปไหมอะไรยังไง ถ้าสมมติว่ามีคนเยอะหรือว่าอะไรอาร์มจะไป แต่ถ้าไป สองสาม คนนะอาร์ม อาร์มพูดว่าอาร์มไม่ค่อยอยากไป เพราะว่า มันมันดูกล่องแก่งแล้วอาร์มไม่ไม่ไม่ชอบเที่ยวอาร์มชอบเที่ยวคนที่แบบว่าเออมีเพื่อนในโต๊ะประมาณห้าหกเจ็ดคนหรือประมาณสิบคนอาร์มชอบเยอะๆอย่างนั้นเลยดีแต่คืออาร์มเองอาร์มก็ไม่ได้ว่ามีเพื่อนเยอะหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม โอเคเนาะอันนี้ก็ฝากบอกนะครับสำหรับที่เป็นลูกกลุ่มใน Gay Generation นะครับเอ่อ แล้วก็ สามนาทีกว่าละ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทำมาก็ให้หายคิดถึงคิดถึงกันเนาะในวันข้างหน้านะครับเราอาจจะต้องได้เจอกันอีกแน่นอนเนาะแล้วก็สำหรับบางคนนะที่เขาบอกว่าอาร์มชอบแต่งรูปแอปเวอร์นะครับ ถ้ายังไม่เห็นตัวจริงอย่าพูดนะครับเพราะว่าเราแต่งเราใช้แอปเดียวนะครับก็คือแต่งให้มันดูสว่างขึ้นเราไม่ได้ทำมากนอกเหนือกว่านั้น <laughs> แล้วอย่ามาพูดว่าเราเจอตัวจริงและเห็นศพคุณเคยเห็นผมที่ไหนคุณพูดมาเลยอย่ามานะครับอาร์มไม่ใช่เป็นคนหาเรื่องและอาร์มไม่ใช่เป็นคนที่จะปากร้ายปากจัดแต่ถ้าคุณไม่เริ่มก่อนอาร์มก็ไม่สวนกลับนี่คือสัญชาตญาณของคนนะครับคนที่มีการศึกษาเขาไม่ทำกันหรือเขาไม่ตอบโต้หรือแว้งกัดกันนะครับ อาร์มเองอาร์มก็ไม่ได้จบสูงอันนี้อยากฝากบอกถึงคนบางคนนะ อาร์มเองอาร์มก็ไม่ได้จบสูงอาร์มไม่ได้เรียนจบที่แบบว่าต้องถึงว่าป.ตรีป.โทป.เอกหรือว่าเรียนอะไรมากมายแต่อาร์มก็รู้การเข้าสังคมนะครับว่าการอยู่ในสังคมพื้นฐานของความเป็นจริงคือเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันต้องประนีประนอมการพูดคุยกันนั่นคือวิถีชีวิตของความเป็นคนที่นอกเหนือกว่าที่ว่าคนเราถ้าต่ำกว่านั้นเขาเรียกว่าเดรัจฉานนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นคนนะครับนั่นคือแต่ถ้าสมมุติว่าคุณพาลไม่เลิกนั่นถือว่าคุณยังเป็นคนพาลแต่ถ้าคุณต่ำกว่าคนพาลก็คือคุณเป็นเดรัจฉานนะครับอันนี้อาร์มไม่อยากด่าถ้าอาร์มได้ด่าแล้วคุณจะหนาวกว่านี้ คุณจำไว้นะครับก็โอเคยังไงก็แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย